โครงการประกวดนาข้าว โดยบริษัท ป.เคมีเทคจำกัด ได้ดำเนินการเข้าสู่ปีที่ สอง แล้ว โดยโครงการในปีนี้จัดขึ้นทั้งหมด หก จังหวัดได้แก่ จังหวัดพิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร สุพรรณบุรี อยุธยา นนทบุรี วัตถุประสงค์หลักของโครงการ ส่งเสริมการใช้สินค้าตาหมาแดงอย่างถูกวิธี สร้างความสัมพันธ์ระหว่างร้านค้า เกษตรกร และบริษัท สร้างขวัญและกำลังใจแก่เกษตรกรและร้านค้า ช่วยลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตให้แก่เกษตรกร เกษตรกรสมัครร่วมประกวดจะได้รับสิทธิพิเศษจากหมาแดงทุกท่านคือ ซื้อสินค้าตาหมาแดงครบ ห้าพัน บาท จะได้รับคูปองส่วนลด หนึ่งพัน บาท และในแต่ละจังหวัดจะมีการประกวดแปลงนาที่ได้ผลผลิตมากที่สุด จะได้รับรางวัลจากหมาแดงมากมาย และปีนี้ใครจะได้รับรางวัล เราติดตามในโครงการประกวดนาข้าว โดยบริษัท ป.เคมีเทคจำกัด
ที่หนึ่งแน่นอน